เกม Free to Play ที่กระแสดีตั้งแต่วันเปิดตัว
ส่งสมุทรปราการนะคะลูกค้าสั่งคอมแบรนด์นะคะ HP จอ
ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความเทพที่เราคิดกันไปเองครับเพราะถ้าหากเราย้อนดูสถิติ
HP เมาส์คีย์บอร์ดก็เป็น HP ล้วนนะคะ
อิงจากเว็บไซต์เฉลี่ยคะแนนเกมบนเว็บไซต์
สเปค SSD 500 RAM 16 นะคะ
ก็จะพบว่า
CPU i5 4570
2023 เป็นปีที่มีผลงานเกมได้รับคะแนนทะลุ 90 คะแนนมากที่สุด ไม่ใช่แค่ในรอบ 10 ปี แต่ในรอบ 20 ปีเต็ม นั่นคือจำนวน 26 เกมด้วยกัน ปีนี้จึงเป็นปีที่พิเศษ และเกมก็ได้สร้างความสุขให้เรามากมาย แต่บางทีก็เป็นความทุกข์ทุกข์แบบแสนสาหัส
มีลำโพงในตัวนะคะ
การนั่งคิดพิจารณาถึงเกมคว่ำประจำปีนี้ อาจไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นปีก่อน
จอมีลำโพงให้ค่ะอันนี้
แต่แน่นอนว่ามันไม่เคยหายไปไหน แถมความจริงที่น่าตกใจคือ เกมคว่ำประจำปีนี้ มักเป็นการคว่ำแบบเททิ้ง หมดสิ้นความสนุก และนำไปสู่การเจ๊งอย่างน่าอนาถ เพราะเกมที่พลาดในขณะที่เกมอื่นทำดี ย่อมหมายถึงความชิบหายที่มากกว่าปีก่อนๆ โดยผมได้พิจารณาจาก 4 มุมถ่วงดุลกัน ได้แก่ ความคิดเห็นนักวิจารณ์ ความคิดเห็นผู้เล่นส่วนใหญ่ ความสำเร็จด้านรายได้ การส่วนตัวที่ผมได้สัมผัสกับเกมเหล่านั้น คงไม่มีวันใดที่วงการนี้จะไร้ซึ่งเกมคว่ำและนี่คือลิสต์รวมเกมที่ผู้คนไม่อยากจดจำมันมากที่สุดแห่งปี 2023 และ โลกการแสงคือภาพเลือนลางในความทรงจำของเมื่อ 3 ปีก่อน ในตอนนั้น Forspoken ได้เปิดทีเซอร์ตัวแรกภายใต้ชื่อของ Project Athia ที่มีการโชว์ฉาก
พี่ป๊อปแล้วเขียนหน้าไอเขียนแปะหน้ากล่องไว้ว่าให้ PMI ไหม
คือภาพสวยมาก นั่นคือวินาทีแรกที่หลายคนจับตาและอยากทำ
เขียนแปะหน้ากล่องไว้
ทว่าเมื่อเกมวางจำหน่ายจริงในเดือนมกราคม
ว่า
2023
ว่า
โอ้
ทำให้ชาวเกมอกสั่นขวัญเสียซะงั้น
ใช่ไหมนี่
Forspoken จะให้เรารับบทเป็นเฟรย์ ฮอร์แลนด์ เด็กสาวกำพร้าที่มักจะไปก่อเรื่องอยู่เป็นประจำ เธอหวังว่าจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง แต่ติดปัญหาที่ไม่มีตังค์ทำได้แค่พูดถ่วม